การเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง ให้เราเริ่มต้นด้วยสิ่งต่อไปนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกจากมุมมองที่สูงขึ้น มันมีจุดประสงค์เดียว นั่นคือการรวมมนุษยชาติ และทำให้พวกเขาเป็นหนึ่งเดียว คุณจะเห็นสิ่งนี้เพิ่มขึ้น ผู้มีอิทธิพลด้านมืดคนสุดท้ายที่นำมนุษยชาติไปสู่ขุมนรก กำลังจะถูกทำให้เป็นกลาง บรรดาผู้ครองบัลลังก์นับพันปีจะถูกลบออก สิ่งที่พวกเขาขโมยมาจะถูกพรากจากไปจากพวกเขา และจะคืนสู่มนุษยชาติ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง ความมืดจึงพยายามอีกสัก 2-3 ครั้ง เพื่อทำให้มวลชนหันเหความสนใจ มันจะต้องมีอายุสั้น คุณต้องอยู่เหนือกลวิธีเก่าๆของความมืด อยู่เหนือความกลัว เพิ่มขึ้นในความรัก โดยการขยายตัวของสติ เราเปิดประตูสู่ความเป็นจริงที่เราปรารถนาและมีอยู่แล้ว นี่คือวิธีที่เรากำลังกอบกู้โลก คุณผ่านแล้วที่แสงที่สูงขึ้นจะทอดสมออยู่ในโลก สิ่งนี้นำไปสู่การล่มสลายของโครงสร้างความถี่ต่ำ การวางรากฐานสำหรับความเป็นจริงใหม่ มุ่งความสนใจไปที่ศูนย์กลางหัวใจของคุณ มองเห็นแสงสว่างภายในของคุณขยายออกไป ครอบคลุมทั่วทั้งโลก พลังงานใหม่ที่เข้าสู่โลกในเวลานี้ ไม่สนับสนุนโครงสร้างปัจจุบันของการกำกับดูแล3มิติ การควบคุม การหลอกลวง การบริการตัวเอง และรูปแบบอื่นๆของกฎที่บิดเบือน ทั้งหมดนี้จะละลาย คุณจะต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวันข้างหน้า กลุ่มแสงสว่างเตรียมเปิดเผยความจริงบนเวทีโลก แมทริกซ์ทางการเมือง และสังคมที่ฝ่ายมืดวางไว้คือการล่มสลาย กระบวนการเปิดเผยจะเร่งขึ้น ขั้นตอนต่อไปของการตื่นขึ้นนี้เริ่มต้นขึ้น การล่มสลายของเก่านี้อาจไม่เป็นไร โดยคุณ แต่ผู้รู้น้อยจะทำให้เกิดความกลัวและสับสน นี่คือสิ่งที่คุณเข้ามา และถือพื้นที่สำหรับความเห็นอกเห็นใจ และแบ่งปันภูมิปัญญาของคุณกับพวกเขา เราทราบดีว่ามีช่างทำแสงหลายคนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ไม่สามารถถอดผ้าคลุมออกได้เร็วเกินไป เพราะจะทำให้ผู้คนหวาดกลัวและตกใจ ลองนึกภาพห้องมืดในตอนกลางคืนแล้วเปิดไฟ ทุกอย่างสว่างขึ้นในครั้งเดียว ทุกอย่างถูกมองเห็น หลายคนอาจช็อกและไม่เชื่อ เพราะพวกเขายังไม่พร้อม วิญญาณมีความอดทน มันมีอยู่เหนือกาลเวลา และรู้ว่าเวลาอันศักดิ์สิทธิ์และความดีสูงสุดหมายถึงอะไร มันเป็นเพียงอัตตาที่พยายามเคลื่อนไหวอย่างกะทันหัน เพราะเป็นการรับใช้ตนเอง เป้าหมายคือการทำการเปลี่ยนแปลงนี้ราบรื่นที่สุดสำหรับทุกคน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งแรกที่คุณจะเห็นคือการเปลี่ยนแปลงของระบบการเงิน และเศรษฐกิจ และการเปิดเผยของสายลับที่มืดมิดที่เหลืออยู่ทั้งหมด แผนการพีระมิดของพวกเขาคือการล้มลงทันทีและสำหรับทั้งหมด ถึงเวลาที่มนุษยชาติจะต้องตระหนักว่าโลกนี้ไม่สามารถ และจะไม่กลับสู่สภาพปกติแบบเก่า สิ่งต่างๆจะไม่ดำเนินต่อไปเหมือนตอนนี้ ด้วยความถี่ใหม่ของแสง คุณจะได้เห็นการละลายอย่างสมบูรณ์ของแง่มุมมิติที่3ของชีวิต และเปลี่ยนไปสู่ความเป็นจริงใหม่ของแสงศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือทั้งหมดที่เรามีสำหรับวันนี้ แสงสว่างทั้งหมดสำหรับคุณ